คนชาวราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเส้นทางของเดอะซัน ความรุ่งเรือง ความรุ่งโรจน์ โอกาสทอง ผ่านมรสุม อำนาจบารมี ร่ำรวย มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ ปรากฏอย่างชัดเจนนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีพิจิกครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชาวราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นการบอกเล่าเรื่องดวงในแนวทางกว้างๆนะครับ พี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีพิจิกคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีพิจิกคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีพิจิกก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับเอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงคนราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก อุปสรรคและแนวทางการแก้ไข มีอย่างไรบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งนะครับ พี่น้องชาวราศีพิจิกครับ เส้นทางของการงานเป็นอย่างไรเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งกันนะครับ เป็นสิบไม้เท้า งานเด่นมากๆนะครับ โอกาสที่ท่านจะได้งานใหญ่งานสำคัญสำคัญเข้ามาในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ วันนี้ก็ผ่านมาหลายวันแล้ว โอกาสยังมีนะครับสำหรับท่านที่รองานสำหรับที่ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ก้าวสู่ความมั่นคงไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวนะครับ ยังมีเวลาที่ท่านจะฟื้นฟูกิจการ ยังมีเวลาที่ท่านจะค้าขายติดต่อกับลูกค้า และยังมีเวลาที่ท่านจะได้รับงานใหญ่ๆเข้ามานะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองสำหรับเรื่องของอาชีพการงานนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับ เป็นราชาถ้วยนะครับ ก่อนที่จะบรรลุเป้าหมายท่านอาจจะรู้สึกหดหู่เหนื่อยท้อแท้เหมือนอยู่ท่ามกลางมรสุมนะครับ คือมองไปทางไหนก็อาจจะเจอแต่ปัญหา เจอแต่ความรู้สึกไม่ดีนะครับ อาจจะหวังพึ่งใครไม่ได้ในช่วงแรกๆในช่วงต้นเดือนนะครับ ท่านจะรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าโอกาสของท่านคือการข้าวข้ามจากจุดนั้นไป สร้างแรงบันดาลใจ มีแรงฮึดแล้วก็จะพบทางออก แล้วก็ก้าวไปสู่จุดของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการงานเป็นหกถ้วยนะครับนั่นคือโอกาสที่ดีสำหรับชาวราศีพิจิกที่มีปัญหาของการงานมาก่อนหน้านี้นะครับท่านจะสามารถสะสางปัญหาได้ แก้ไขปัญหาถูกจุดผ่านอุปสรรคได้และทีนี้งานก็วิ่งฉิว เดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงนะครับ บางทีก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เด่นขึ้นมาตลอดนะครับงานที่ไม่คิดว่าจะได้ก็มีโอกาสที่จะได้เข้ามานะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากนะครับและยังเชื่อมโยงไปถึงโอกาสด้านอื่นๆนะครับเรื่องรายได้การเงินไม่คิดว่าจะได้ก็มีโอกาสจะได้เข้ามานะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่สองคือเรื่องของการเงินนะครับเส้นทางการเงินชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น เจ็ดไม้เท้านะครับเรื่องงานนะครับงานมีการแข่งขันการค้าขายมีอาจมีคู่แข่งมีเรื่องของการตัดราคาเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่ก็จะมีการคัดเลือกการงานต่างๆเข้ามาในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับนั่นผลลัพธ์ดีขึ้นท่านมีโอกาสที่จะได้รับในสิ่งที่ ต้องทำและก็เดินหน้าต่อไปได้นั่นคือโอกาสที่มาของรายได้ส่วนหนึ่งด้วยนะครับการค้าขายมีคู่แข่งแต่ว่าผ่านได้สบายๆนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องของการเงินนะครับเป็นสี่เหรียญนะครับการเงินก็มีการจัดการการบริหารที่ดีขึ้นนะครับท่านได้รับเงินมาวางแผนจัดการลงทุนอย่างไรต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นองค์รวม ที่ดีขึ้นนะครับท่านจะมีโอกาสนะครับโอกาสที่ดีนะครับศึกษาเรียนรู้การทำงานการสร้างอาชีพต่างๆมีรายรับมีรายได้มีผลประกอบการที่ดีขึ้นแล้วก็วางแผนต่อไป ก็จะเกิดความมั่นคงได้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินนะครับนี่คือ The Sun นะครับเส้นทางของความรุ่งเรืองเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวยและก็มี สิ่งที่ดีมากมายเข้ามาด้วยนะครับทำให้ชีวิตของชาวราศีพิจิกพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นโอกาสใหม่ๆรุ่งเรืองขึ้นรับทรัพย์จำนวนมากมีชื่อเสียงมีคนรู้จักเยอะๆมีคนยอมรับอำนาจบารมีมาครบนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่สามคือเรื่องของความรักนะครับเส้นทางความรักจะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับมี Justice นะครับ Justice คือทางออก คือผลนะครับคือผลแต่ก่อนที่จะมาถึง Justice ท่านอาจจะเจอปัญหาได้หลายด้านนะครับแต่ว่าท่านมีโอกาสผลลัพธ์ในการที่ท่านมีปัญหา ท่านจะได้แก้ไขปัญหานั้นไกลเกลี่ยกรณีไม่เข้าใจซึ่งกันและกันในประเด็นความรักครอบครัวหรือไม่ก็จะมีการทำสัญญาใหม่ๆจดทะเบียนอะไรใหม่ๆได้เริ่มต้นใหม่ได้แล้วก็อาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในระหว่างที่จะเจอกระบวนการของการหาทางออก ท่านอาจจะเจอปัญหาบางเรื่องบางอย่างต้องระวังในเรื่องของความรักและครอบครัวนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นห้าดาบนะครับนี่คือปัญหา ปัญหาที่ท่านอาจจะเจอนะครับคือก่อนจะไปถึงกระบวนการของการแก้ไขท่านจะเจอปัญหาบางเรื่อง คนบางคนที่เข้ามาแทรกแซง มาพร้อมกับความเสียหายมาพร้อมกับประเด็นที่เกิดความแตกแยกขัดแย้งทะเลาะวิวาทได้ง่ายนะครับเสียชื่อเสียงเสียทรัพย์ด้วยเหล่านี้นะครับเป็นประเด็นที่เข้ามาคนบางคนนะครับต้องระวังนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของความรักก็เป็นห้าไม้เท้าด้วยนะครับนี่คือคือการทะเลาะวิวาทด้วยหนักแน่นใจเย็นๆนะครับแนวทางความรักท่านเจอปัญหาไม่ว่าความขัดแย้งกรณีที่มีคนเข้ามาแทรกแซงนะครับท่านต้องหนักแน่นใจเย็นๆนะครับค่อยแก้ไขแล้วท่านก็จะพบการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่สี่คือเรื่องของแนวทางนะครับอุปสรรคหรือว่าการแก้ไขปัญหาต่างๆสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสองถ้วยนะครับนั่นคือทางออก การแก้ไขปัญหาความรักนะครับเอาความรักมีสองประเด็นนะครับที่ควรพูดถึงประเด็นหนึ่งคือคนที่รอความรัก คนที่ต้องการอยากจะมีความรักก็เริ่มต้นความรักได้แบบเข้าใจซึ่งกันและกันค่อยเป็นค่อยไปโอกาสก็จะมีนะครับสำหรับคนที่ขัดแย้งไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็กลับมา ปรับความเข้าใจกันได้นะครับศึกษาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็หาทางออกร่วมกันแล้วท่านมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นมาสานต่อความรักใหม่ได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นประเด็นความรักด้วยเช่นเดียวกันนะครับมี Lover อยู่ด้วย Lover คือการทุ่มเทเพื่อความรักนะครับหนักแน่นนะครับพี่น้องชาวราศีพิจิกนะครับคือในช่วงเดือนกรกฎาคมท่านอาจจะได้ทุ่มเทเพื่อคนรักเพื่อสิ่งที่ท่านรักมากเป็นพิเศษนะครับการที่ได้ผลผลลัพธ์กลับคืนมาอย่างไรนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือบางคนทุ่มเทไปเต็มร้อยผลลัพธ์มา ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนกันนะครับต้องหนักแน่นต้องเข้าใจต้องเรียนรู้ในการที่ท่านจะทำอะไรเพื่อความรักนะครับแต่ถ้าทำแล้วสบายใจก็ทำไปเถอะนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามในเรื่องของแนวทางอุปสรรคและการแก้ไข มาเป็น หกไม้เท้านะครับนั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับการงาน คนที่รอคอยงานมีโอกาสได้งานทำนะครับสมัครงานไว้สัมภาษณ์งานไว้เริ่มต้นได้นะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับแล้วก็สานต่องานที่ทำอยู่ให้พัฒนาต่อไปได้โอกาสการเงินก็ดีขึ้นใครรอเงินมีโอกาสจะสมหวังนะครับแล้วก็มีรายรับเข้ามาตลอดด้วยนะครับความรักนะครับประเด็นอาจจะมีเรื่องพูดถึงเยอะนะครับแต่อย่างไรก็ตามแนวโน้มโอกาสท่านจะ ได้เริ่มต้นความรักใหม่นะครับใครที่รอคนรักรอความรักรอสิ่งดีๆก็มีโอกาสนะครับมาช้าแต่ไม่เป็นไรนะครับโอกาสยังมีนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับพี่น้องชาวราศีพิจิกนะครับเป็นสองเหรียญนะครับการเงินนะครับเริ่มมีความสมบูรณ์เริ่มมีความสมดุลนะครับคือมีรายรับมีรายจ่ายมีการบริหารจัดการที่ดีขึ้นก็จะเป็นองค์รวมของคำว่าร่ำรวยได้มีทรัพย์สินมีรายได้เข้ามานะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเรื่องที่หนึ่งคือการงานท่านจะมีโอกาสดีมากในการที่จะได้งานนะครับงานใหญ่ขึ้นงานสำคัญขึ้นหน้าที่ตำแหน่งก็ใหญ่โตขึ้นรับผิดชอบงานบริหารงานสำคัญสำคัญในหน่วยงานต่อองค์กรด้วยหรือไม่ก็ต่อการดำเนินชีวิตของท่านด้วยนะครับรวมทั้งมีโอกาสดีในการที่จะจัดการแก้ไขปัญหา จากการงานในอดีตได้อุปสรรคที่เคยมีก็จะได้รับการเคลียร์แก้ไขจัดการสะสางแล้วก็เริ่มต้นกลับมามีความมั่นคงได้นะครับงานเยอะขึ้นงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เข้ามาตลอดรวมไปถึงการที่จะมีโอกาสได้งานเข้ามามากมายนะครับและก็เป็นที่มาของรายได้ด้วยนะครับเชื่อมโยงถึงเรื่องที่สองคือเรื่องของการเงิน มีการแข่งขันมีการค้าขายตัดลงคงราคากันไม่น้อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านมีโอกาสที่จะเป็นผู้ได้รับความสำเร็จนะครับการเงินดีขึ้นจัดการบริหารด้วยความรอบคอบโอกาสก็เปิดกว้างขึ้นนะครับร่ำรวยได้นะครับและที่สำคัญโชคลาภทรัพย์สินรายได้เข้ามาจำนวนมากนะครับจะมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีคนรู้จักเยอะๆคือรวยไม่พอนอกจากนี้ยังมีชื่อเสียงมีอำนาจบารมีด้วยนะครับส่วนประเด็นความรักนะครับเรื่องที่สามความรักมีปัญหาต้องใจเย็นๆต้องหนักแน่นต้องระมัดระวังนะครับบางทีก็อาจจะมีคนเข้ามาแทรกแซงในเรื่องความรักด้วยทำให้ เกิดความขัดแย้งเกิดความไม่เข้าใจการทะเลาะวิวาทได้ง่ายและก็เสียโอกาสได้หลายด้านด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับต้องหนักแน่นท่านยังมีทางออกจะมีการแก้ไขไกลเกลี่ยเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้รวมทั้งเริ่มต้นการทำสัญญาเจรจาเรื่องของนิติกรรมไอ้ทะเบียนทั้งหลายทั้งปวงก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับส่วนเรื่องที่สี่คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาอุปสรรคนะครับการแก้ไขปัญหานะครับท่านจะค่อยๆผ่านปัญหาได้นะครับโดยเฉพาะการงานก็จะได้งานทำคนที่รอคอยงานก็จะสมหวังมีงานเข้ามาตลอดนะครับการเงินเริ่มดีขึ้นรายรับรายได้ก็จะได้รับโอกาสนะครับมีความสมบูรณ์มีความมั่นคงต่อไปประเด็นความรักนะครับท่านสามารถเริ่มต้นความรักได้บางคนรอความรักมานานก็จะมีโอกาสสมหวังนะครับขัดแย้งเข้าใจกันกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะครับแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของการทุ่มเทเพื่อความรักมากเป็นพิเศษนะครับบางคนก็พอใจบางคนก็ผิดหวังในสิ่งที่ทำต้องหนักแน่นต้องใจเย็นในการทุ่มเทเพื่อความรักหรือว่าสิ่งที่ท่านรักนะครับโอกาสของท่านดีมากขึ้นนะครับตามลำดับตามความรู้ความสามารถตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมั่นคงร่ำรวยเปลี่ยนแปลงชีวิตดีขึ้น และก็มีโอกาสรับทรัพย์จำนวนมากนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีพิจิกครับ เอาละครับหมอฮักพยากรณ์ดวงชาวราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคมมาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางการแก้ไขนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับลาไปก่อนขอให้ชาวราศีพิจิกจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับสำเร็จสมหวังมั่นคงร่ำรวยรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ